วดหัวตุ๊บๆข้างเดียวเป็นมา สอง วันค่ะ ไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน แล้วก็ไม่มีอาการเห็นแสงวูบวาบ โดยช่วงเนี้ยค่ะเป็นประจำเดือนแล้วก็มีการพักผ่อนน้อยค่ะ มีการทานยาพาราเซตามอลแล้วก็ไอบูโปรเฟนมาก่อนแต่ว่าอาการไม่ดีขึ้นค่ะ ไม่มีประวัติโรคประจำตัวแล้วก็ไม่มีประวัติแพ้ยาค่ะ ยาที่ผู้ป่วยได้รับในครั้งนั้นก็คือเป็น ergotamine tartrate เป็น หนึ่ง มิลลิกรัม ต่อคาเฟอีน หนึ่งร้อย มิลลิกรัมค่ะ ก็ให้รับประทานเป็นครั้งละ สอง เม็ดทันที ถ้าไม่ดีขึ้นใน สามสิบ นาทีก็คือทานซ้ำได้อีกครั้งละ หนึ่ง เม็ดค่ะ Problem list ก็เป็น episodic migraine without aura without ดี อาร์ พี ค่ะ Subjective data คือเป็นผู้ป่วยหญิงมาขอซื้อยาแก้ปวดหัวไมเกรนมีอาการปวดหัวตุ๊บๆข้างเดียวเป็นมา สอง วันค่ะ ไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน แล้วก็ไม่มีอาการเห็นแสงวูบวาบ ช่วงนี้เป็นประจำเดือนแล้วก็พักผ่อนน้อยค่ะ ทานพาราแล้วก็ไอบูโปรเฟนมาแล้วแต่ว่าไม่ดีขึ้นค่ะ Objective ก็เป็นยาที่ผู้ป่วยได้รับในครั้งนี้ค่ะ Assessment ค่ะสำหรับการ different diagnosis ที่เป็นปวดหัวธรรมดากับปวดหัวไมเกรนก็คือถ้าเป็นปวดหัวธรรมดาก็คือจะเป็นปวดหัวแบบบริเวณรอบๆศีรษะค่ะไม่ได้มีตำแหน่งที่จำเพาะ แต่ถ้าเป็นปวดหัวไมเกรนก็คืออาจจะมีการปวดหัวข้างเดียวหรือว่าอาจจะมีอาการนำมาก่อนที่เกี่ยวกับการมองเห็นหรือว่าการได้ยินเสียง การมีประสาทสัมผัสอย่างเงี้ยค่ะในผู้ป่วยรายนี้ก็คือเป็นปวดหัวข้างเดียวแล้วก็ไม่มีอาการเห็นแสงวูบวาบมาก่อนก็เลยน่าจะเข้ากับการปวดหัวไมเกรนมากที่สุดค่ะ ส่วนแนวทางการ diagnosis ตาม guideline ค่ะ ก็คือจะต้องมีเกณฑ์ก็คือจะเป็นปวดหัวศีปวดศีรษะอย่างน้อยห้าครั้ง แล้วก็อาการปวดศีรษะค่ะมีระยะเวลาตั้งแต่ สี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โดยอาการปวดศีรษะอาจจะมีลักษณะเป็นปวดซีกเดียว หรือว่ามีลักษณะปวดศีรษะเป็นตุ๊บๆ หรือว่าปวดตามชีพจรค่ะ แล้วก็มีอาการอื่นๆร่วมด้วยอย่างน้อยหนึ่งข้อ ก็คืออาจจะมีอาการคลื่นไส้หรือว่าอาเจียน อยู่ในบริเวณที่มีแสงจ้า แล้วก็การได้ยินเสียงก็อาจจะทำให้มีอาการปวดศีรษะมากขึ้นได้ค่ะ ส่วนการปวดหัวไมเกรนค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นที่มีอาการนำกับไม่มีอาการนำ ถ้ามีอาการนำมาก่อนก็คืออาจจะเข้าเกณฑ์ตามที่แสดงในรูปอะค่ะ ก็คือการมองเห็นผิดปกติหรือว่ามีการรู้สึกสัมผัส การมีอาการผิดปกติทางแบบด้านภาษา มีการอ่อนแรงค่ะ ก็ในผู้ป่วยรายนี้ก็คือไม่ได้มีอาการนำมาก่อน ก็เลยจัดเป็นไมเกรน without aura ค่ะ ส่วน pathophysiology ของโรคไมเกรนก็คือเกิดได้จากการกระตุ้นสมองส่วนไฮโปทาลามัสแล้วก็ก้านสมองค่ะ ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบประสาทที่รับความรู้สึกโดยที่จะไปเพิ่มความไวต่อการเจ็บปวดค่ะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการปล่อยสารสื่อประสาทเช่น ซี จี อาร์ พี ที่มีผลต่อใจ trigeminal nerve ค่ะ รอบหลอดเลือดสมอง ก็ทำให้เกิดการอักเสบ มีการขยายตัวของหลอดเลือดก็นำไปสู่การส่งสัญญาณความเจ็บปวดที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ หรือว่าการหลั่งสารเซโรโทนินที่ลดลง ก็ทำให้หลอดเลือดมีการขยายตัวขึ้นได้ค่ะ ส่วน risk factor ในผู้ป่วยรายนี้ค่ะ ก็คือเป็นช่วงที่มีประจำเดือนอยู่ ก็คือการที่มีประจำเดือนค่ะ ก็จะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ลดลง ก็จะไปกระตุ้นให้เส้นเลือดในสมองมีการขยายตัวได้ค่ะ แล้วก็การหลั่งพรอสตาแกลนดินมากขึ้น ก็จะทำให้มีอาการปวดได้มากขึ้นค่ะ ร่วมกับผู้ป่วยมีการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอค่ะ ก็อาจจะทำให้สมองส่วนไฮโปทาลามัสก็ที่ควบคุมการนอนแล้วก็ความเจ็บปวดทำงานได้ไม่ดี ก็ทำให้มีความไวต่อการกระตุ้นได้มากขึ้นค่ะ ส่วน assessment of therapy ค่ะ ก็จะเป็นแนะนำให้เป็นผู้ป่วยทุกรายค่ะ ควรได้รับยาแก้ปวด โดยจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม ก็คือที่เป็นยาแก้ปวดทั่วไปก็เช่นพาราเซตามอลหรือว่าเป็น เอ็นเซด ค่ะ แล้วก็ยาเฉพาะที่เป็นกับไมเกรนก็คือจะเป็นยาเออร์โกตามีนหรือว่ายากลุ่มทริปแทนค่ะ โดยเขาจะแนะนำให้เป็นการให้ยาแก้ปวดตามระดับความรุนแรงของอาการค่ะ ถ้าปวดรุนแรงเล็กน้อยหรือว่าปานกลางสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ปกติก็จะให้เป็นพาราเซตามอลหรือว่ายากลุ่ม เอ็นเซด ค่ะ แต่ถ้าปวดศีรษะรุนแรงมากหรือว่าปานกลางก็จนไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้อะค่ะ ก็อาจจะให้เป็นตัวยาที่จำเพาะขึ้นก็เป็นตัวยากลุ่มเออร์โกตามีนหรือว่าเป็นกลุ่มทริปแทนค่ะ โดยในผู้ป่วยรายนี้ค่ะ ก็คือได้ทานยาพาราเซตามอลมาก่อน แล้วก็ไอบูโพรเฟนมาก่อน แต่ว่าไม่ดีขึ้น ก็เลยอาจจะพิจารณาเป็นตัวยาที่มีความจำเพาะกับไมเกรนมากขึ้น ก็คือเป็นอนุพันธ์เออร์โกตามีน แล้วก็อนุพันธ์ยาเป็นยากลุ่มทริปแทนค่ะ ก็คือเลยเปรียบเทียบ ไอ อี แซ ของตัวยาเออร์โกตามีนกับทริปแทนมาค่ะ ก็ใช้สำหรับการรักษาอาการปวดหัวไมเกรนระดับ moderate ถึง severe ทั้งคู่ค่ะ ด้านประสิทธิภาพก็คือยาในกลุ่มทริปแทนค่ะ ก็มีประสิทธิภาพในการบรรเทาอาการปวดได้ภายใน สอง ชั่วโมงที่ดีกว่าเออร์โกตามีนค่ะ แล้วก็มีส่วนในการช่วยลดอาการร่วมของไมเกรน เช่นคลื่นไส้อาเจียนกลัวแสงหรือว่ากลัวเสียงได้มากกว่าค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบเออร์โกตามีนกับซูมาทริปแทนค่ะ ก็จะพบว่าในผู้ป่วยที่ปวดศีรษะค่ะ จะหายภายใน สอง ชั่วโมง ในกลุ่มที่ได้รับซูมาทริปแทนสูงกว่ากลุ่มที่ได้รับเออร์โกตามีนค่ะ แล้วก็ในกลุ่มที่ได้รับซูมาทริปแทนก็มีการใช้ยาอื่นๆช่วยแบบบรรเทาอาการน้อยกว่าค่ะ ส่วนผลข้างเคียงก็คือทั้งสองตัวไม่ได้แตกต่างกันค่ะในการศึกษานี้ ส่วน safety ก็จะค่อนข้างคล้ายๆกันอยู่ค่ะ ถ้าเป็นเออร์โกตามีนก็จะมีคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องเวียนศีรษะด้วยค่ะ ทริปแทนก็ปวดศีรษะ มีเวียนศีรษะง่วงนอนอ่อนเพลียหรือหรือว่าหรือว่ารู้สึกแน่นหน้าอกปวดกล้ามเนื้อคลื่นไส้อาเจียนได้ค่ะ ในตัวยาทั้งสองกลุ่มก็คือแนะนำว่าห้ามใช้ในผู้ที่มีโรคหัวใจและหลอดเลือดหรือว่าผู้ที่มีหลอดเลือดปลายมือปลายเท้าตีบได้ค่ะ ส่วน adherence ก็คือถ้าเป็นเออร์โกตามีนก็กินเป็น หนึ่งถึงสอง เม็ด ถ้าอาการไม่ดีขึ้นใน สามสิบ นาทีก็ทานซ้ำได้อีก หนึ่ง เม็ดค่ะ แต่ว่า หนึ่ง วันไม่ควรเกิน หก เม็ด แล้วก็ หนึ่ง สัปดาห์ไม่เกิน สิบ เม็ดค่ะ ถ้าทานไปแล้ว หก เม็ดใน หนึ่ง วันก็ควรงดยาอย่างน้อย สี่ วันค่ะ ในตัวยา triptan ก็ถ้าเป็น sumatriptan ก็คือกินเป็น หนึ่งถึงสอง เม็ด แล้วถ้าไม่ดีขึ้นใน สอง ชั่วโมงก็ทานซ้ำเป็น หนึ่ง เม็ดค่ะ ใน หนึ่ง วันไม่ควรเกิน สี่ เม็ด ส่วน eletriptan ก็คือกินเป็น หนึ่งถึงสอง เม็ดเหมือนกันค่ะ ถ้าไม่ดีขึ้นใน สอง ชั่วโมงก็กินซ้ำได้ครั้งละ หนึ่ง เม็ดค่ะ หนึ่ง วันก็ไม่ควรเกิน สอง เม็ดค่ะ ส่วนด้านราคาถ้าเป็น ergotamine ที่มีในร้านค่ะ ถ้า Cafergot ก็เป็น แปดสิบห้า บาทต่อแผง Avamigren ก็ หนึ่งร้อย บาทต่อแผง ส่วนไมกาน่าก็ ห้าสิบ บาทต่อแผงค่ะ ยาในกลุ่ม triptan ที่มีในร้านก็คือจะมีแค่ eletriptan ค่ะ ที่เป็น สี่สิบ มิลลิกรัม ก็คือ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อแผง ก็มีจำนวน สอง เม็ดต่อแผงค่ะ ก็สำหรับจากการพิจารณา ไอ อี แซค ค่ะ ก็คือในจะพบว่ายากลุ่ม triptan ก็คือมีประสิทธิภาพสูงกว่ายาในกลุ่ม ergotamine ค่ะ ในการบรรเทาการปวดศีรษะในช่วง สอง ชั่วโมงแรก แต่ว่าด้านความปลอดภัยแล้วก็อุบัติการณ์ของผลข้างเคียงของยาทั้งสองก็คือไม่ได้แตกต่างกันค่ะ ก็เลยมาพิจารณาเรื่องราคายาเป็นหลักค่ะ ก็ในตัว eletriptan ก็ราคาสูงกว่าเมื่อเทียบกับตัว ergotamine ในการรักษาแต่ละครั้งค่ะ ในผู้ป่วยรายนี้ก็คือเป็นไมเกรนครั้งแรก แล้วก็เลยเลือกที่จะให้เป็นตัวยา ergotamine ไปก่อนค่ะ เพื่อบรรเทาอาการ แต่ถ้าใช้ยา ergotamine ไปแล้วยังไม่ดีขึ้นก็อาจจะพิจารณาเป็นตัว triptan ค่ะ ส่วนแผน therapeutic goal ค่ะ ก็คือควบคุมอาการของโรคได้ไม่มีมีอาการปวดหัวลดลง สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติค่ะ มีความถี่ของอาการปวดหัวไมเกรนลดลง แล้วก็ลดความถี่การใช้ยาแก้ปวดเพื่อบรรเทาอาการปวดหัวค่ะ Therapeutic Plan ก็คือจะเป็นตัวยา ergotamine ที่ผสมกับคาเฟอีนค่ะ กิน สอง เม็ดทันที ถ้าไม่ดีขึ้นใน สามสิบ นาทีก็ทานซ้ำได้อีกครั้งละ หนึ่ง เม็ดค่ะ Efficacy Monitoring ก็คือติดตามอาการทางคลินิก เช่นอาการปวดหัวไมเกรนจำนวนครั้งของการปวดหัวต่อเดือนค่ะ ลดลง แล้วก็จำนวนการใช้ยาบรรเทาการปวดหัวไมเกรนลดลงค่ะ Safety ก็คือจะมีเป็น nausea vomiting หรือว่าเป็น peripheral ischemia ได้ค่ะ ก็คือเป็นปลายมือปลายเท้าอาจจะมีสีคล้ำขึ้นค่ะ ส่วน patient education ก็คือในยากลุ่ม ergot อะค่ะ ถ้ารับประทานทันทีเมื่อมีอาการปวด แต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็กินซ้ำภายใน สามสิบ นาทีค่ะ หนึ่งวันไม่เกิน หก เม็ด แล้วก็หนึ่งสัปดาห์ไม่เกิน สิบ เม็ดค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงปัจจัยที่กระตุ้นให้มีอาการไมเกรน เช่นการพักผ่อนให้เพียงพอ หรือว่าการหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน แอลกอฮอล์ค่ะ ส่วน Future Plan ก็ถ้าผู้ป่วยอาการยังไม่ดีขึ้นหรือว่าไม่ตอบสนองต่อยา ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นยากลุ่มใหม่ก็คือเป็น triptan ค่ะ หรือว่าเป็นตัวที่จำเพาะกับไมเกรนมากกว่านั้นค่ะ แล้วก็อาจจะพิจารณาเริ่มให้ยาป้องกันปวดหัวไมเกรน ถ้าส่งผลกระทบต่อการเรียนการทำงาน หรือว่าคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยค่ะ หรือว่าในถ้าผู้ป่วยค่ะใช้ยาพาราหรือว่ายา เอ็นเซด มามากกว่า สิบห้า วันต่อเดือน หรือว่าใช้ตัว triptan มามากกว่า สิบ วันต่อเดือนแล้วแบบมันไม่ดีขึ้นค่ะ ก็อาจจะพิจารณาให้ตัวยาป้องกันไปได้ค่ะ ก็ถ้าใช้ยาป้องกันก็อาจจะให้ประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนค่ะ แล้วก็สามารถที่จะหยุดได้ค่ะ ตัวยาป้องกันก็คือจะมีตามเนี้ยค่ะ แต่ว่าที่มีในร้านเราก็คือจะเป็นตัว calcium channel blocker ก็คือตัว flunarizine ค่ะ ก็จะช่วยยับยั้งการหลั่งเซโรโทนินไนตริกออกไซด์ช่วยลดการขยายตัวของหลอดเลือดที่เยื่อหุ้มสมองค่ะ
อืม
ก็ถ้าเป็น flunarizine ค่ะ ก็จะกินเป็นครั้งละ สิบ มิลลิกรัมต่อวัน ก็คือกินเป็น สอง เม็ดก่อนนอนเวลาเดียวค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม เออไอ้กลุ่ม triptan มัน มันมันพัฒนาจาก ergot ไหมหรือว่ามันมันคนละโครงสร้างเลย
คนละโครงสร้าง
คนละโครงสร้างค่ะ
อ๋อแต่มันกินร่วมกันได้ไหม
เหมือนเขาไม่แนะนำให้กินร่วมกันค่ะ
เออทำไมอ่ะถ้ามันคนละโครงสร้างแต่ว่ารู้ side effect มันเหมือนเหมือนกันนี่เหรอ
คิดว่ามันอาจจะขยายแบบหลอดแบบว่าหดหลอดเลือดมากเกินใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อหดเกินไปอ๋อ อ๋ออ๋อก็เลยกินร่วมกันไม่ได้เนาะ เอาแล้ว gangrene มีไหม triptan มี gangrene ไหม side effect
แกงกินจะพบไม่ค่อยเยอะใน triptan ค่ะจะพบใน
เออก่อน
ergot มากกว่า
อืมแต่ก็มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ หดหลอดเลือด อืมแต่เขายังไม่ค่อยนิยมนะมันราคามันยังสูงแล้ว วันหนึ่งมันห้ามเกินกี่เม็ดมันบอกอยู่ใช่ไหม
ถ้าเป็นตัว ergot
ตัว triptan อ่ะ
ตัว triptan ใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเป็น sumatriptan ก็คือไม่เกินห้าสิบถึงหนึ่งร้อยมิลลิกรัมต่อวันแต่ถ้า
อ๋อเขาจะบอกเป็นมิลลิกรัมมาใช่ไหม
ใช่ ถ้า eletriptan ก็เป็นไม่เกินแปดสิบ
อืมแล้วมันมีแบบบอกเหมือนเหมือนเหมือน
ก็
ergot ไหมที่ว่าห้ามเกินกี่เม็ดต่อสัปดาห์อะไรอย่างนี้มีไหม
ถ้าตอนถ้าเป็นซูมาก็ประมาณไม่เกินสี่เม็ดค่ะถ้าเป็น เม็ดละห้าสิบมิลลิกรัม
สี่ อืม
สองร้อยมิลลิกรัมต่อเดือนใช่ค่ะ
สอง
มันไม่ไม่ไม่อ๋อต่อวันก็ไม่ได้บอกว่าต่อสัปดาห์อะไรก็กินกินไปเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ใช่เน้นเป็นต่อวันเนาะ
อ๋อก็หนึ่งวันหนึ่งห้ามเกินสี่เม็ดต่อวันอืม อืมไมเกรน โอเคเจอเยอะเออแล้วเออคนอะไรนะ คนตั้งครรภ์อ่ะ triptan ใช้ได้ปะ
ใช้เป็น triptan ได้ค่ะ eletriptan ได้
อ๋อ อ๋อเออถ้าคนปวดไมเกรนเนาะ เฮ้ยมัน cat อะไรอ่ะ
แคทแคทสี่ใช่ไหม
อะไรนะ ซูมาเหรอยาอะไรนะ
อีลีทริปแทน
Triptan category
แคปซีค่ะ
แคทสี่
อืมเออเออแต่ก็เสี่ยงอยู่นะมัน cat X อะนะ
เขาแบบ should not be used
อืมก็ไม่ควรใช้เหมือนเดิม อืม ก็กินพาราไป <laughs> สงสารเนาะถ้าใครเป็นไมเกรนช่วงตั้งครรภ์ ส่วนใหญ่เจอแต่ผู้หญิงเนาะทำไมที่พวกไมเกรนทำไมผู้หญิงเป็นเยอะ
ปวดประจำเดือนอาจจะ
เพราะว่า เกี่ยวกับฮอร์โมนด้วยค่ะ
อ๋อฮอร์โมนนึงเนาะเออ จำเดือนด้วยเอามันลิงก์กันมั้งเนาะ
ไม่รู้
ทริปแทนอ๋อแต่ก็ไม่ควรใช้ร่วมกัน โอเค ไมเกรน ไมเกรน
เกี่ยวกับฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ
อืมเออมันมีหลายสันข้อสันนิษฐานเนี่ยเนาะเอสโตรเจนผู้หญิงเออผู้หญิงเนาะเอสโตรเจนแล้วผู้ชายเทสโทสเตอโรนเนาะ เออมันคนละ มันคนละเพศนั่นแหละก็เกี่ยวกับฮอร์โมน โอเค ไมเกรน ร้อยไม่มีอะไร